ที่นี่ สวยงามมากค่ะภูทับเบิก ดิดูวิวสวยๆนะคะ นี่ที่นี่ ภูทับเบิกค่ะ เป็นรีสอร์ท สวน ดูดิสวยงามมากนะคะทุกคน ดู นี่ก็จะเป็นที่ ครัวอาหารเขา ค่ะทุกคนสวยงามมากนะคะ อันนี้ พามาดู ภูทับเบิกค่ะ วิวสวยๆนะคะรีสอร์ท ดูรีสอร์ทเขา เมื่อคืนนี้ก็พักตรงนี้ ตอนนี้ก็จะกลับแล้ว ให้ดูวิวสวยๆนะคะทุกคน กำลังสวยงามช่วงนี้บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมากค่ะทุกคนดูดิ ภูเขา รอบรอบรีสอร์ทนะคะ ให้ดู รถก็ขึ้นไปบน ข้างบนนู่น นะคะ รีสอร์ท ไปแล้วนู่นรถก็จะขึ้นไปนู่น เป็นที่พักรีสอร์ทของพวกนักท่องเที่ยว นะคะทุกคนดู รอบๆสวยงามมากค่ะ รีสอร์ทภูทับเบิกอันนี้ครัว นู่นรถจอดรออยู่ รถจอดรอจะกลับกันละ ดูสวยๆก่อนนะคะ ดูสวยๆข้างล่าง สวยมากค่ะ ที่พักรีสอร์ท ของภูทับเบิกนะคะ สวยงามมาก บ๊ายบายไปแล้วนะคะ ลาก่อนนะภูทับเบิก